เปลี่ยนกล้องถอยหลังรถยนต์ที่ภาพมองไม่เห็น ให้ภาพกลับมาชัดแจ๋วในงบไม่ถึง200 บาทด้วยตัวเอง หลังจากเราได้อะไรมา เปิดฝาท้าย แกะกล้องตัวเดิมออก บางรุ่นจะขันน็อต บางรุ่นจะติดเทปกาวเฉยๆ ก็ลอกเทปกาวออกให้สะอาด เปิดฝาท้ายไปดูสายไฟด้านใน เดิมสายไฟจะส่องเข้ามาจากไฟส่องป้ายทะเบียน แล้วลอดเข้ามา ต่อกันที่จุดนี้จะเป็นปลั๊กสองสายสีเหลืองกับสีแดง เมื่อหาปลั๊กสีเหลืองกับสีแดงเจอ ให้ทำการแกะออก เสร็จแล้วก็เอาสายไฟลอดออกมา ในขั้นตอนนี้ยังไม่สามารถเอาสายไฟออกมาได้ ทำการถอดหลอดไฟส่องป้ายทะเบียน ทำการคลายน็อตเพื่อถอดมือจับโครเมียมฝากระโปรงหลัง ดันสลักให้หลุด แล้วดึงชุดโครเมียมออกมา ต่อไปก็ดึงสายกล้องเดิมออก เตรียมกล้องอะไหล่ตัวใหม่ วิธีการสั่งจะอยู่ท้ายคลิป พิกัดกล้องดูที่ตะกร้า นำกล้องอะไหล่ตัวใหม่มาสอดเข้าที่ช่องไฟส่องป้าย สอดไปยังช่องเดิมที่เราแกะตัวเก่าออก ใส่โคมไฟส่องป้ายให้เข้าล็อก ใส่ชุดมือจับโครเมียมกลับเข้าที่ ในตอนนี้ยังไม่ต้องขันน็อตและไม่ต้องให้ลงล็อก สอดสายไฟลอดเข้ามาตามภาพ จากนั้นก็ให้ต่อสายไฟกล้องทั้งสองขั้ว ทั้งสีแดงและสีเหลือง สีเหลืองเป็นสายสัญญาณภาพ สีแดงเป็นสายไฟเลี้ยง จัดกล้องให้อยู่ในตำแหน่งประมาณนี้ ทดสอบกล้องด้วยการเข้าเกียร์ถอยหลัง ดูสัญญาณภาพ หากภาพขึ้นแสดงว่าใช้ได้ เสร็จแล้วติดกล้องให้ตรงตำแหน่งกลางป้ายทะเบียนมากที่สุด หรือตำแหน่งเดิม ในภาพตัวอย่างจะติดตั้งเข้ากับชุดโครเมียมฝากระโปรงหลังด้วยเทปกาวสองหน้า ใส่ชุดโครเมียมฝากระโปรงหลังให้ลงล็อกและขันน็อตให้เรียบร้อย จากนั้นเก็บงานสายไฟ ใช้เทปดำพันสายขั้วสัญญาณทั้งสองขั้วเพื่อกันหลุด เก็บสายไฟให้เรียบร้อย เพียงแค่นี้เราก็จะได้กล้องถอยหลังตัวใหม่ที่ภาพชัดในงบ100 กว่าบาท และทำได้ด้วยตัวเอง และเพื่อนๆล่ะครับ เคยไปเปลี่ยนที่ร้านกันมาเท่าไหร่ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับโกยุทธ ดีไอวาย ด้วย ในการเลือกซื้อกล้องหลังก็จะมีอยู่แค่ 2 ข้อที่ต้องรู้ก็คือกล้องถอยหลังจะมีอยู่ 2 ระบบ จะเป็น CCD และ AHD รถเพื่อนๆใช้กล้องระบบไหนก็ให้สั่งตัวกล้องระบบนั้น หากไม่ทราบจริงๆ ก็ดูได้จากสายเดิมของกล้อง เมื่อเราทราบแล้วก็ให้ไปสั่งกล้องตัวใหม่ได้เลย ทีนี้ก็ใช้ได้แล้ว และหากเป็นระบบเก่าที่ใช้ระบบ CCD หากเพื่อนๆสั่ง AHD มาก็จะไม่ขึ้นภาพแบบนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูดีๆก่อนทำการสั่งซื้อ เพื่อนๆจะซื้อตัวแบบไหนราคาเท่าไหร่ ก็ขอให้เป็นระบบภาพที่ตรงกัน กล้องที่เพื่อนๆสั่งมาเปลี่ยนก็สามารถใช้งานกับจอเดิมได้ ด้วยความปรารถนาดีจากโกยุทธ ดีไอวาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโกยุทธ ดีไอวาย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ